สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยทาป่าสับปะรด วันนี้ จริงๆได้มานานแล้วครับเล่มนี้แต่ว่าไม่ได้โพสต์ เก็บไว้ใหญ่มากเลยครับเป็นเขี้ยวล่างด้านซ้าย <coughs> เนี่ยครับ ตันครับ มีหลุม เข้าไปประมาณ นิดหนึ่ง เนี่ยประมาณแค่ตรงนิ้วผมนะ แล้วตรงขอบๆนี่ก็เป็นงอก ใหญ่แบน งอก เนี่ยด้านใน ก็มีงอกปุ่มๆโปโปเป็นมาละ อันนี้ใหญ่นะครับ ถ้าวัดตามโค้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า7 นิ้ว นี่ให้ดูใกล้ๆเลยครับ เครื่องรางทนสิทธิ์ครับอัญมณีแห่งพงไพร นี่ครับนี่ก็เป็น ขั้นเป็นบั้งเลย ใหญ่ครับเขี้ยวนี้ ตัว ผมว่าตัวนี้ต้อง ประมาณ200 โลขึ้น เปรียบเทียบจากหมูไทย200 โล นี่ครับยับยับย่นย่น ได้มานานแล้วครับอันนี้แต่ว่าไม่ได้โพสต์ ใหญ่ แบน จะออกแนวแบนๆ ครับ ภาพจะเบลอไปนิดนึง อย่างนี้ชัดอยู่ ต้องจับเงินนะ แต่ผมว่าจะถักเชือกเอา ถักเชือกก็ได้ประหยัดต้นทุน ถักเชือกแดง ถักนี่เข้าตะกรุดเบ็ดแล้วก็ถักนี่ ทำห่วงคล้องแต่ว่าใหญ่ไปหน่อยต้อง สำหรับพกพาใส่กระเป๋าอย่างนั้นได้อยู่ ให้ดูหลุมครับ แสงมันอาจจะมืดไปนิดนึง หลุมเขา แค่นี้ครับหลุม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ